เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวชัชรี คชรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชากิจกรรมแนะแนว รหัสวิชา ก22921 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยองค่ะ เสนอขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งได้มีการปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งการปรับประยุกต์ การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนสามารถสรุปรายละเอียดได้ดังต่อไปนี้ค่ะ จากการที่ดิฉันได้ทำการสอนวิชากิจกรรมแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก็ทำให้ได้พบปัญหา ในการ เรียนการสอนนะคะ ซึ่งนักเรียนเป็นผู้ที่ไม่ทราบตัวตน ไม่รู้จักตนเอง ไม่ทราบว่าตัวเองถนัดอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักตนเอง เข้าใจตนเองจะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ ในการที่จะนำพาไปสู่การวางแผนการศึกษารวมไปถึงการเลือกประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งในคาบเรียนเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาที่ว่านักเรียนไม่ทราบว่าตนเองชอบอะไร และก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าอยากจะประกอบอาชีพอะไร รวมไปถึงนักเรียนรู้สึกว่าตนเองนั้นไม่มีคุณค่า และก็ไม่รู้ว่า เหมาะอะไร เพราะไม่เก่งสักอย่าง นะคะ จากปัญหาเหล่านี้ก็เลยทำให้ ครูเนี่ยได้ทำการค้นคว้าหรือหาวิธีการที่จะให้นักเรียนได้ค้นคว้าตนเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักตนเองว่าตนเองชอบอะไร เข้าใจว่าตนเองเป็นคนอย่างไร ถนัดอะไร และควรส่งเสริมพัฒนาตนเองด้านไหน จนกระทั่งครูได้ทำการค้นคว้า แล้วก็เข้าอบรมครูแนะแนวนะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการค้นคว้าตนเองนะคะ ก็ทำให้ครูได้รู้จักกับเว็บไซต์ Samsung Career Discovery นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ รวมนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆ มาร่วมพูดคุยหรือถ่ายทอดนะคะ ความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่น่าสนใจเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยม ความสนใจจากคนในสังคมนะคะ ซึ่งรายละเอียดของอาชีพก็อย่างเช่นลักษณะของการประกอบอาชีพนะคะ โอกาสความก้าวหน้าในอาชีพ การศึกษาต่อ ถ้าหากจะประกอบอาชีพนี้ต้องศึกษาต่อแผนการเรียนใดในระดับชั้นม.ปลาย และต้องศึกษาสาขาอะไรต่อไปในอนาคตนะคะ รวมไปถึงรายได้หรือ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเข้าเว็บไซต์นี้ไปเรียนรู้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ นอกจากนี้เมื่อนักเรียนเข้าไป ฟังรายละเอียดของอาชีพแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถทำแบบสำรวจ อาชีพนะคะ เพื่อการค้นพบตนเองได้ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะมีแบบสำรวจให้นักเรียนได้ทำ ซึ่งคุณครูก็ได้นำแบบสำรวจอันนี้มาให้นักเรียนได้ใช้ในคาบ เพื่อให้นักเรียนได้ค้นคว้าว่าตนเองเนี่ยมีพหุปัญญาด้านใดที่โดดเด่นนะคะ เมื่อนักเรียนทราบว่าตัวเองเนี่ยมีพหุปัญญาด้านใดนะคะ ที่โดดเด่น ก็จะนำพาไปสู่การ พัฒนาตนเองนะคะ และนำไปส่งเสริมตนเองให้ทุกด้านถูกกับบุคลิกภาพของตนเองนะคะ และพหุปัญญาที่นักเรียนโดดเด่นเนี่ย ก็อาจในหนึ่งคนก็อาจจะมีพหุปัญญาที่โดดเด่นหลายด้าน ซึ่งนักเรียนก็ สามารถนำไปคิดวิเคราะห์ตนเองได้นะคะ ว่าอยากจะพัฒนาหรือส่งเสริมตนเองด้านใด หรือบางคนอาจจะใช้พหุปัญญาที่ตัวเองโดดเด่นเนี่ยค่ะ ไปใช้วางแผนการศึกษาต่อในอนาคต รวมไปถึงอาชีพที่จะประกอบในอนาคตได้นะคะ ซึ่งถ้าหากนักเรียนได้ค้นคว้าตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้นักเรียนรู้จักตนเองมากขึ้น ก็จะลดปัญหาของการที่นักเรียนเนี่ยไม่รู้ตนเองนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะศึกษา สาขาไหนในระดับม.ปลายต่อไปนะคะ ซึ่งจากการที่ให้นักเรียนได้ทำแบบสำรวจเพื่อการค้นพบตนเองเนี่ย ก็ทำให้นักเรียนได้รู้ผลนะคะ ว่าตนเองเนี่ยมีพหุปัญญาโดดเด่นด้านใดนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนก็คือสามารถทำแบบสำรวจนี้ได้ แล้วก็รู้ผลได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นักเรียนสามารถนำไปพูดกับผู้ปกครองได้นะคะ ว่าตนเองเนี่ยมีพหุปัญญาด้านนี้โดดเด่นนะคะ และตัวเองก็ชอบ และอยากจะยึดตรงนี้ในการที่จะวางแผนการเรียนต่อไปนะคะ ก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปพูดคุยกับผู้ปกครองได้ เพื่อร่วมวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ค่ะ ซึ่งสำหรับนักเรียนบางคนที่เป็นนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นนักเรียน LD เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถทำแบบวัดตรงนี้ได้ ซึ่งคุณครูก็ต้อง สอนซ่อมเสริมนะคะ ในช่วงเวลาว่างหรือหลังเลิกเรียนนะคะ หรือว่า อาจจะขอช่วยนะคะ คุณครูที่ทำหน้าที่สอนนักเรียน LD ตรงนี้โดยเฉพาะค่ะ ในการช่วยให้นักเรียนได้ทำแบบวัดในตรงนี้ค่ะ ซึ่งดิฉันก็คาดหวังว่าสิ่ง นวัตกรรมอันนี้หรือแบบวัดอันนี้นะคะ แบบสำรวจการค้นพบตนเองเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ทำให้นักเรียนได้ค้นคว้าตนเองมากยิ่งขึ้นและนำไปสู่การวางแผนอนาคตต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ